อย่าพลาดชม
รีวิวเครื่องฉายครับ เราจะฉายกลางวันนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าครับ ฉาย จอม่านแสงนะครับ ม่านกันแสงครับขนาด 80 นิ้วครับจอนี้ ฉายกลางวันได้ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับ กับเครื่องฉายสู้แสงนะครับ อันนี้ ม่านกันแสงนะครับ 80 นิ้วครับ
ต่อไป พรุ่งนี้วันเกิดตัวเองแท้
เป็นผ้าม่านนะครับ ตัวนี้ม่านกันแสงครับ
เขาเบญจเพสของไอ้มะไฟอ่ะ
กดดูที่ตะกร้าเลยครับผมท่านใดสนใจม่านกันแสงครับ ตอนนี้สามารถฉายกลางวันได้นะครับ แต่แสงก็ต้องทึบในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะฉายได้ครับ
ฉันสัญญา ว่าฉันจะอยู่